ตานสาธุชนุทธบริษัทท้นไลายและบรรดาพระโยคาววจรท้นไลเวลานี้ท่าน้งหลได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วโปรดสนับข้อวัดปฏิบัติในพระกรรมฐานสี่สิบประการโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็คือในเรื่องของ ศีลานุสติกมรมฐานสำหรับศีลานุสติกมรมฐานนี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารบริมสาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทใหตววต้ตามนึกถึงศีลเป็นอารมณ์คำว่าสีลานุสติอนุสตินี้ปรตามตามนึกถึงศีล ในการเจริญสีรานุสติกรรมฐานนี้จึงไม่ใช้คำภาวนาวสีหลังสีหลังสีหลังถ้าหากว่าไปภาวนาแบบนี้ก็ไม่ถูกไม่ตรงตามจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความประสงค์ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีว่าให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจใคร่ครวญอยู่เสมอถึงเรื่องของศีลให้มีความรู้สึกอยู่เป็นปกติว่าเราเป็นผู้มีศีลและก็ศีลของเรามีกี่สิขาบทที่จะพึงรักษาสำหรับ,บครวัตศีลที่มีความสำคัญก็คือศีลห้าประการสมณณน มีศีลสิบระการแล้วก็ต้องมีเซกยวัตอีเจ็ดสิบห้ารวมเป็นแปดสิบห้าสำหรับพิสุก็มีสิขาบทสองร้อยยี่สิเจ็ดเป็นอาวสินแต่ละท่านที่จะพึงปฏิบัติองค์สมเด็จพระสุนสัสติโสภาคให้ใช้จิตก,กำหนดอยู่เสมอ ว่าสิคขาบทใดสิคขาบทหนึ่งหรือว่าทั้งหมดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำเราจะประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วนไม่มัวหม,มองหรือขาดทะลุมีการปฏิบัติศีลถ้าว่าถึงเรื่องพิสูจน,น์สมณเณรก็รู้สึกว่ามีสภาวะหนัก ที่ผู้ที่ว่าหนักก็เพระพว่าจะต้องรักษาสิกขาบทมากด้วยกันแต่ว่าวันนี้ก็จะขอแนะนะําเฉพาะครวาทวิสัยว่าพิสุสมณีนั้นมีกิจที่จะต้องทําอยู่โดยเฉพาะแล้วเพราะมีภาวะว่างกว่าครวาทวิสัยมากย่อมมีโอกาสที่จะไข่ควรพบสดพบทวนถึงที่ขาบทที่ตนจะพึงปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิีนี่องค์สมเด็จพระทรงสวัสิโสภาคทรงแนะนําว่าถ้าจะให้ศีลบริสุทธิ์ก็รู้สึกว่าจะไม่หนักอะไรนักถ้ารู้จุดของเหตุนั่นก็คือองค์สมเด็จพระบระมโลกกเกชทรงตัดว่าถ้าเรามีพรหมหารสีร่ครบพุวน เมื่อมีพรหมีหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ไม่ว่าศินอะไรทั้งหมดมันก็ดีไปหมดทุกอย่างแต่ว่านอกจากจะมีพรหมีหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ยังดีไม่พอต้องมีสติสัมปชัญญะควบคุมกําลังใจไว้เสมอเมื่อมีสติสัมปชัญญะควบคุมกําลังใจแล้วถ้าสติสัมปชัญญะมากเกินไปก็มักจะเฟอร์เหมือนกัน กานเสียนที่จะชงได้ดีอีกได้นั้นอีกด้านหนึ่งนั้นก็คือต้องมีปัญญาเข้าไปควบคุมปัญญากับสตินี่ต้องเท่ากันถ้าสติมากไหมมากไปก็ฟุ้งไปอีกปัญญามากไปก็ฟุ้งเกินไปเวลาสตินึกปัญญาก็ควบคุมไม้สิ่งที่ตัวนึกไว้เนี่ย มันถูกต้องตามสิกขาบทที่องค์มสมเด็จตัสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไหมเมื่อใช้สติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ถ้าจะให้ดีไปอีกให้บริสุทธิ์จริงๆก็จะต้องมีหิริละโอตปะคือมีความละอายในจิตที่เราคิดว่าเราจะทำลายศีลเกลงกลัวผลของความชั่วที่จะ ที่จะเกิดจากศีลถูกทำลายแล้วถ้าบรรดาสาวกขออองค์สมเด็จพระกีแก้วทุกท่านทรงกำลังใจอยู่ได้อย่างนี้คือหนึ่งมีพรหมิหารสี่สองมีสติสามมีสัมปชัญญะสี่มีปัญญาห้ามีหิลิรโอตปะล้วก็แถมเจ็ดเอ,อหก แล้วหกถ้าเราจะมีอะไรคมอีกกนิดกันดีไหมหรือไม่ต้องก็ได้เอาแค่นี้ก็ทรงตัวเป็นอันว่าอันดับแรกให้ทรงพรมีหารสี่ไว้เป็นปกติเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ช้าดิเสยียใคร ก็เมข้าวางเฉยเมื่อกำลังใจที่จะเข้าเหตุใดๆที่จะเข้ามาถึงตนนี่เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งแล้วก็ต้องใช้สตินกึกไว้ว่าสิ่งทีเรามีกี่สิขาบทมีสัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าสิขาบทนั้นๆบกคร่องบ้างหรือเปล่า นอกจากนั้นก็ต้องใช้ปัญญาว่าศีลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําเรามีประโยชน์เพียงใดหดือยไ,รรอไม่ถ้าเราป้องกันส่วนใหญ่ไว้นั่นก็คือใช้ฮิริและโอตปะใช้ความอายความเกรงกลัวผลความทั่วที่เกิดจากการทําลายศีลทั้งนี้ทั้งหมดที่จะปรายก้นมันได้ก็อาศัยศรัทธาเป็นสําคัญ ที่มีความเชื่อความเคารพในองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าทรงคุณธรรมทั้งหมดได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธมรษสทั้งหลายก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสิลครบถ้วนไม่ว่าสิ้นเล็กสิ้นกลางสิ้นใหญ่สิ้นเล็กหมายถึงสินห้าสินกลางหมายถึงมโมสตศีนสิ้นสิทธ ถ้าสินใหญ่ก็คือสินสองรอยี่สิบเจ็ดของพระบริสุททั้งหลายเป็นอันว่าการที่จะทรงสินให้บริสุทธิ์จริงๆต้องอาศัยคุณธรรมนี้ทั้งหมดเข้าประกอบจึงจะเป็นผู้มีสินบริสุทธิ์ครบถ้วนนี่เป็นอันว่าเป็นอันเข้าใจแล้วนะนี่คำว่าสินนี่แปลว่าปกติ ปกติเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามนั้นเป็นปกติสำหรับสีข่ขาบท227จะไม่พูดถึงสีข่ขาบท10ก็จะไม่พูดถึงสีข่ขาบทปลก็จะไม่พูดถึงสีข่ขาบทหจะพูดเพราะว่าสีข่ขาบทหนี้สามารถคุมได้ถึงพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทั้งสองอย่างถ้ารณมอย่างนี้จะทรงได้ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะคุมจิตว่ามันมีเมตตากรุณาอยู่เสมอและการที่จ,จะเอาสติสัมปัญญะควบคุมก็ต้องมีปัญญาไว้ด้วยมีปัญญาคอยพิจารณาตามกระแสพระสธรรมเทศนาเท้งเรื่องศีล แต่ว่ากันจริงๆถ้ามีปัญญามีสติสมปัญญามีหหริโลตปะมีศรัทธาหมดศินสิขาบทหนึ่งก็ไม่หายเพราะเราไม่น่าด่านเราเป็นคนอายอายความชั่วเราไม่ใช่คนกลา้าเราเป็นคนกลัวกลัวผลของความชั่วจใจผลเนื่องจการทำลายศินนี่ใมเมื่อสามารถเราทรงศินได้ดีโดยเฉพาะสินห้า ความจริงก็ของไม่ยากนะปานาติบาพระพุทธเจ้าว่าจงยาฆ่าสัตว์ชีวิตเมื่อการฆ่าสัตว์ชีวิตทำร้ายร่างกายเขาพิจาร่าเขาผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเราจะมีปัจจัยของความทุกข์มันจะไม่พบไม่พบผลของความสุขก็นในเมื่อเราด่าเขาเขาก็ด่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเราเขาจะเราจะฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเราเราจะหาความสุขมาจากไหนหากว่าเรามีความเมตตาปราณีมีความรักมีความสงสารซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็มีความสุขอันนี้มาจากเมตตาและกุณนานนี่การจะยื้อแย่งทรัพย์สินเของคนอื่นก็เหมือนกันถ้ารักเราสงสารเราก็ทําไม่ได้ เมื่อเรารักเขาเราสงสารเขายอมรับนับถือในทรัพย์สินของเขาเม่เขาหามาได้ยากเราไม่ทําเราก็เป็นที่รักของเขาเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขสําหรับคนรักก็เช่นกันถ้าเรามีความประสงค์จะยื้อแย่งคนรักของบุคคลอื่นแล้วก็ก็คิดถึงกําลังใจของเราบ้าง ว่าคนที่เรารักนะเรามีความปรารถนาใครจะให้เขาเมือใครมาแย่งคนรักของเราไหมเรามีความไม่ต้องการชั้นใดคนอื่นก็มีความรู้สึกฉันนั้นดะนั้นในเมื่อเรามีเรารักในคนรักมาอยากมาอยากให้ใครมายื้อแย่งหรือไม่ต้องการให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเข้ามาทําลายจิตใจในด้านนี้เราก็ไม่ทําเสีย มีจิตสันโดษจินดีเฉพาะคนรักที่เป็นสิทธิของเราเท่านี้เราเขาเขาก็มีความสุขไม่แตกเราในความสามคัคคีสำหรับในด้านวาจานี้ที่องค์สมเด็จพระจินศรีทรงตรัสให้ใช้วาจาจริงพูดตรงพูดเพราะคือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่ยุแยงแต่แกงแสะวกคนอื่นให้เขาแตกล่าวกัน ไม่พูดวาจาสำรกากให้เป็นที่ระคายเครืองใจเขาบุคคลอื่นใช้วาจาจริงใช้วาจาอ่อนหวานใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตเป็นคติที่เป็นประโยชน์แก่บ,บุคคลผู้รับฟังเป็นอันว่าถ้าใช้วาจาอย่างนี้เราจะไปไหนก็ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปเราก็มีความสุขผู้รับฟังก็มีความสุข พราะต่างคนต่างรักกันความทุกข์มันจะมีมาจากไหนข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าสุรามีไรเป็นปัจจัยเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทอันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนำว่าจงหยุดยั้งเสียย่าดื่มมันตามโรติที่เราเมาชีวิตมันก็พออยู่แล้ว ถ้าไปเมาเหล้าเขาอีกความเมามันเพิ่มกันม่ใหญ่จะเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอันว่าศีลถ้าเราเพื่งรักษาได้จะพอสีขาบท้าประการอันนี้องค์สมเด็จพระวิชิตามารบรมศาส,สันดากล่าวว่าเป็นปัจจัยแห่งความสุขโลกนี้ทั้งโลกถ้าต่างคนต่างมีศีลทั้งหมด ก็จะต้องไม่เสียเวลาในการระวัตวังป้องกันอันตรายทย่เพิ่งเคยกับตนไม่ต้องเสียทรัพย์สินที่ป้องกันทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติที่เพิงหายแล้วก็ไม่จะไม่มีภัยจากการระแวงสงสัยในการยื้อแย่งความรักสิ่งกันและกันไม่ต้องทสร้างความไม่สบายใจในเวลาที่ฟังพาวฟังวาจาที่เป็นประโยชน์แก่คลอื่นจิตเราก็มีความสุข นี่เป็นอนุวาศีลเป็นปัจจัยของความสุขศีลเป็นที่นำเป็นที่มาแห่งความสุขถ้าเราไม่ดื่มสุราเมรัยสติสัมปชัญญะเราก็สมบูรณ์ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททันหลายมีศีลบริสุทธิ์เป็นเอกขตารมนี่การที่จะเจริญศีลานุสติกรมฐานนี่ก็ไม่มีอะไรมาก วันหนึ่งวันหนึ่งต้องได้ลืมตาขึ้นมาจนกว่าจะหลับลงไปใหม่แล้วก็ตั้งใจนับสีขบคคส่ขาบดใคลควรสี่ขาบทต่างๆที่จะพึงปฏิบัติว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่ยอมทำลายศีลเด็ดขาดถ้าบังเอิญมันพลัง้งมันพลาดไปบ้างก็เอ,เอาสติสัมปชัญญะเข้าควบคุมไว้ ว่าสิขาบททั้งหลายที่ศึกษามาจากศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราจะไม่ยอมละเมิดเพราะว่าถ้าคืนละเมิดแนละ้วมันจะเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่ละเมิดมันก็เป็นปัจจัยของความสุขนี่ว่ากันเรื่องศีลเมื่อทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้ค่อยปรับทรงใจไปวันละเล็กวันละน้อยมันก็มีการบุกคองบ้างในระยะแรกเป็นของธรรมดาก็เป็นของใหม่ ถ้าเราสนใจจริงๆแล้วในที่สุดไม่ชา้านไม่นานเท่าไรกําลังใจในการรักษาศีลก็จะทรงตัวที่เรียกว่าเป็นเอกคตาลมความจริงคณอของเรานี่ก็มีมากนะสําหรับครวาตสําหรับพระนี่ต้องระมัดระวังให้ดีครวาตในที่ดีก็มีมากเรื่องศีลห้าวริ์ที่มีเยอะ ในการเคารพในวัตรารสนาคมก็มีเยอะคนที่จะไม่ถ้าไม่เคารพในวัตรายสนาคมก็มีศิลไม่ได้คนที่จะมีศินบริสุทธิ์ได้เขาก็จิตใจเคารพในรายสรรณาคมคือพระพุทธธรรมประสงค์มีความจริงในกรรมฐา,านสี่สิบนี่เราศึกษากันมาเพียงสองตอนตอนแรกก็ได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ เรานึกถึงพระพุทธเจา้าเรานึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์เป็นศรนะัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยสงฆ์ตอนนี้เราก็มาว่ากันใหม่วันนี้เรามาว่ากันศีลานุสตินึกถึงศีลเป็นปกติระมัดระวังศีลเป็นอารมณ์นี่แต่หากว่าท่านหลายทรงศีลด้วยกำลังใจบริสุทธิ มีจิตใจเป็นเอกคตารมณ์ในกำลังของศีลศีลจะไม่ขาดตกบกพร่องเพราะอาศัยเจตนาเป็นสำคัญอย่าเพาะครวัดนะจะเพ,าะ,า,นะเพาะมีสูตรสมณเณรเนี่ยมีทั้งเจตนาและไม่เจตนาบางสิขาบทต้องตั้งใจละเมิดจึงจะ,ะจึงจะเข้าถึงการบกพร่องไมเรียกว่าศีลจะบกพร่อง บางสิขาบทนี่ไม่ต่างใจท่านก็เอาเหมือนกันมีทั้งจิตกะเจือด้วยจิตคือตั้งใจและอจิตกะไม่มีจิตเจือปนคือไม่ได้ต่างใจอันนี้ต้องระวังให้ดีนีแา่ว่าสิงคนท่านครบทวนบริบูรณ์ความจริงคนมีศินบริบนนูรณ์นีสังเกตง่ายนะเขามีเมตตาปราณีมีความกตัญญูรู้คุณ ไม่แข่งดีไม่แข่งเด่นมีแต่การเกือ้อกูลดูตัวอย่างที่นนาวิสาขามาหาอุบาสิกาหรือว่าท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีมีแต่เพียงเป็นผู้ให้ถ้าใครได้ดีพอยินดีด้วยสนับสนุนในการดีของคนอืน่นถ้าศีลบริสุทธิ์อย่างหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงจังอย่างหนึ่งอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน เพราะว่าในที่ในมัมบาลีกล่าวว่าพระโสดากับสกิทาคาเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เพื่อท่านเอาเพ่งเฉพาะศีลเท่านั้นศีลมีความสําคัญถ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้วศสนา,าคมก็ครบเพราะว่าเรามีความเคารพในพระพุทธเจา้าเรามีความเคารพในประธรรมเรามีความเคารพในพระสงฆ์เราจึงยอมปฏิบัติในศีล ฉันนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายเรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นของไม่ยากถ้าเราตั้งใจอยากจะทรงใจจริงๆการเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีแล้วการเคารพในพระธรรมเรามีแล้วการเคารพในพระสงฆ์อริยสงฆ์เรามีแล้ว เหลือแต่ศีลเพื่อความบริสุทธิ์ก็จงมีความรู้สึกไว้ว่าศีลห้าบราการจะขาดได้เพราะการตั้งใจเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีเจตนาจะทำอย่างมดมันเดินมาเดินไปเรามองไม่เห็นเหยียบมดตายศีลไม่ขาดด้เห็นแล้วยกขาไม่ทันจะย่อะเก้าวจเท้าวางลงไปยกไม่ทันทรงตัวไม่อยู่ก็เอิน้น ถ้าไปเหยียบโอตายโดยไม่เจไม่มีเจตนาจะฆ่าสิงก็ไม่ขาดและยุงมันมาเกาะกายหวังจะลูบไล่ให้มันไปบังเอิญไปกระทบมันตายเข้าโดยไม่มีเจตนาอย่างนี้สิงก็ไม่ขาดเป็นนั้นว่าถ้าท่านทรงศิลบริสุทธิ์แลวก็มีศาสนาคมครบอย่างนี้เรียกว่าปรโสูดาบันนี่รับู้กันในด้านปฏิบัติ นี่สำหรับถ้าเราจะเริญสีรานุสติกรรมาฐานมั่นคงอย่างนี้เมื่อเมื่อมีความมั่นคงแล้วก็มั่นคงในคุณพระรัตนตรัยด้วยถ้าหากว่าเราจะสีรานุสติกรรมาฐานนี่กับไตรรัตนาคมทั้งสามรายการทำให้เป็นวิปัสนาญาณได้ความจริงของ้อนี้ก็เป็นวิปัสนาเหมือนกันนะ ที่เพราะว่าเราจะต้องรักษาศีลบริสุทธิ์จะเขารพพระพุทธเจ้าก็เพรนึกถึงความตายเป็นสําคัญเราคิดว่าตายจากชาตินี้แล้วนั้นเราจะไม่ไปอบายภูมิมีความรู้สึกคือมีปัญญาอยู่บ้างสําหรับพระโสดาบ,บันทด้กล่าวว่ามีปัญญาไม่มากมีสมาธิไม่หนักพระโสดากสิธาคา มีปัญญาเล็กน้อยถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไม่มาเคารพในพระรัตนตรยัยถ้าเราไม่มีปัญญารู้ผิดรู้ชอบเราก็ไม่มารักษาศีลในศีลที่จะบริสุทธิ์ได้เพราะอาศัยพรหมีหารสีแต่คนเป็นเลวไม่ใช่คนดีไม่มีใครเขาจเจริญพรหมีหารสีทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่าคนเลวไม่ต้องการความดีถ้าการมีพรหมีหารสีมีแต่กายเกื่องคูณ ไม่ช้าไม่ยื้อย่งไม่แข็งดีไม่ทำอะไรทั้งหมดให้เป็นที่สเตือนใจคนมีแต่การสนับสนุนนี้เมื่อท่านปฏิบัติในศีรานนสติกรรมฐานครบถ้วนท่านท่านปฏิบัติในอนุสติสามแรการครบถ้วนยพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ ตามนึกถึงความดีพระพุทธธรรมประสงค์และตามนึกถึงความดีของศีลสิขาบทของศีลเมื่อมีอารมณ์คงอย่างนี้ท่านเรียกว่าประโสดาบันถ้าว่าเราต้องการจะเป็นอรหันต์จะทำยังไงตอนนี้กำลังใจเหยียบย่ำเข้ามาสู่โลกุตระจิตเอ,อจิตที่เป็นโลกุตระเลยโลกิยะแล้วอันนี้ไม่ยากอย่างนี้ไม่ยาก ถ้าจะเป็นต้องการเปอรหรันก็กําลังใจมันเข้าเขตปณิพานแล้วนี่เราก็จับตอนท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมหาปฏิปทานสูตรทุกตอนลงเหมือนกันหมดว่าร่างกายนี้ทั้วเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมคนดีที่เกิดการณงของใจเราก็ในกว่าเพียงเธ่าศัก์ว่าเราเห็นเท่านั้น เพียงสักแต่ว่าเพียงนึกถึงเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือร่างกายของเราร่างกายของคนอื่นที่เรว่ากายภายในคือร่างกายของเรากายภายนอกคือร่างกายของบุคนอื่น่า้บอกว่าจงยายึดถือร่างกายของเราด้วยจงยายึดถือร่างกายขขงบุคคลอื่นด้วยและว่าจงยายึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกนี้ด้วยทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่มีศีลอย่างเรา คนที่รับรับสุนทรคมทรงสนาค,ม,นาคมอย่างเราทุกคนต่างคนต่างก็ตายหมดอย่างองค์สมเด็จพระบระมสุขส่งเป็นอัจฉริยะมนุษย์แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้ตลอดกาลตลอดสมัยในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ต้องทิ้งรีระร่างของพระองค์ ฉะนั้นในเมื่ออค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องทิ้งสรีระของพระองค์เพียงใดเราก็ต้องคิดว่าร่างกายของเราเราก็ต้องทิ้งอย่างนั้นเหมือนกันร่างกายเขางบุคลอื่นเราก็เขาก็ต้องทิ้งเมื่อทิ้งไปแล้วทุกคนไม่สามารถจะนําทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ติดตามไปได้ถากว่าเรายังเกาะกายเกาะทรัพย์สินเกาะบุคคลอื่นเพียงใดเราก็ต้องเกิดอีก อย่างเดที่ทรงแตดำกากีสาโคตมีว่ามัจุราชจงฆ่าชีวิตของคนนี้ลงไปสู่บายภคมเพราะบุคคลนั้นมีอารมณ์ใจไม่เต็มถ้าบ,าบรรดาท่านพุทธบริสัท้งหลายคงกำลังใจอย่างนี้ที่ว่า้ตภาพร่างกายนี้มันไม่มันจะพังก็เชิญร่างกายของบุคคลอื่นจะตายก็ช่างอะไรเมื่อตายแล้วทรัพย์สินเงื่อหลายเหล่านี้มันจะไปไหนก็ช่างพวกมัน ไม่มีความสําคัญสําหรับเราเพราะร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเชือสายของความทุกข์ไม่เป็นไม,ไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขเราไม่มีความปรารถนามันต่อไปถ้าชีวิตเยนโยทรงอยู่เพียงใดเราก็จะเพียงบริหารร่างกายตามหน้าที่ถ้าชีวิตตินสีมันจะสิ้นไปเมื่อไรเราก็ไม่เสเือนใจเรามีความสุขใจ ถ้าวางชิ้นได้เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ชื่อว่ากําลังใจของท่านเข้าถึงอารหัตผลเป็นพระริยบุคคลเบื่อสูงในพระพุทธศาสนาเอาละสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทันน่วนาการเวลาที่จะแนะนําก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปเขาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทรงกําลังกายกําลังใจให้เป็นไปตามความต้องการของบรรดาทพุทธบริษัทที่ศึกษามาจงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี